บิ๊กเอ็มไม่รอดช่องเจ็ดประกาศยุติสัญญานักแสดง จากกรณีบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ได้ออกมาแถลงข่าวพร้อมด้วยณวัฒน์ อิสรไกรศีลกรณีเรื่องหวย ยี่สิบสี่ ล้านที่กำลังเป็นกระแส ด้วยการไลฟ์สดผ่านเพจณวัฒน์เล่าเรื่องราวทั้งหมดปมลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโดยบอกบางช่วงตอนว่าตอนที่โพสต์ว่าถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้านเพราะเขาส่งให้โพสต์และตอนหลังมาเปลี่ยนเป็น หก ล้านที่ให้โพสต์เพราะต้องการให้เป็นกระแสเฉยๆเพิ่งเริ่มมารู้สึกว่าไม่กี่วันนี้เองพอมาไล่เรียงเหตุการณ์แล้วมีอะไรผิดปกติจนปลายเดือนพฤศจิกายนเขาเอาเงินมาให้แม่เพื่อถ่ายรูปแล้วก็เอาเงินกลับไปซึ่งบิ๊กเอ็มยอมรับว่าเงินที่ได้รับมาเพียงแค่หลักแสนสำหรับเป็นสปอนเซอร์ในการจัดคอนเสิร์ตเท่านั้นผมกราบขอโทษทุกคนประชาชนทุกคนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดจากที่ผมโง่เองไม่มีประสบการณ์เชื่อใจคนง่ายผมเชื่อมันคือเรื่องจริงท้ายที่สุดผมก็แค่เป็นเด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้ล่าสุดช่องเจ็ดได้ออกมาประกาศยุติสัญญากับบิ๊กเอ็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วระบุว่าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี ของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกิจกรรมทำกินแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ